สวัสดีค่ะ Januss Astro นะคะ วันนี้ก็จะมาในหัวข้อมีใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ไหมนะคะ ก็ energy นี้จะสำหรับคนที่ มีคน ที่แบบมีหวานใจมีหวานใจไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือว่าเป็นแฟนนะคะ ถ้าห่างกันไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรือว่าไม่ค่อยได้คุยกัน ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ ก็สำหรับคนที่ผ่านมาจากคลิปนี้นะ ดวงนี้มีโอกาสเป็นดวงของคุณแค่ 20% นะคะ แต่ถ้าคุณมีวันเกิดดังต่อไปนี้ดวงนี้จะเป็นดวงของคุณ 30% ค่ะสำหรับลัคนาราศีที่มีโอกาสตรง 30% นะคะ จะเป็นคนที่เกิดในวันที่ 77 27 ค่ะ ราศีกรกฎ ต่อมานะคะ เป็นคนที่เกิดในวันที่ 88 28 ค่ะ ราศีสิงห์นะ ต่อมาเป็นคนที่เกิดในวันที่ 1 11 21 31 นะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ ต่อมาเป็นคนที่เกิดในวันที่ 66 26 ค่ะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ สุดท้ายนะคะ เป็นคนที่เกิดในวันที่ 66 26 นะคะ ราศีมิถุนค่ะเดี๋ยวมาสับไพ่นะว่า มีใครคิดถึงคุณอยู่ไหม จะมีไหมเอ่ย ถ้าไม่มีเธอห้ามเสียใจนะ ถ้าไม่มีห้ามเสียใจนะคะ จะให้ไพ่บอกเลยว่า มีหรือไม่มีนะคะ ใบแรก Page of Swords ใบที่2 Queen of Wands ใบที่3 Ace of Swords ไพ่ออกมาประมาณนี้นะ หมายความว่า ตอนนี้นะคะ ไม่มีคุณคิดถึงคุณอยู่นะคะ เหมือนว่าตัวเขาเนี่ยมีภารกิจหรือว่าปัญหาหรือเรื่องในการทำงานหรือว่าการเรียนนะคะทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่สามารถโฟกัสในด้านความสัมพันธ์ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยซึ่งถ้าหายไปจากคุณแบบสักพักหนึ่งแล้วอะมีโอกาสที่จะกลับมาน้อยมากเลยนะคะ นอกจากว่าตัวคุณอาจจะพัฒนาตัวเองนะคะทำให้ตัวเองดูโดดเด่นดูดีดูสวยขึ้นนะคะ ตัวเขาถึงมีโอกาสที่จะกลับมานะคะ แล้วก็ถ้าคุณเป็นคนที่เคยเป็นตัวเต็งในความสัมพันธ์ เขาถึงจะกลับมาเท่านั้นนะคะ แต่ว่า ถ้า คนไหนที่แบบเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นแบบที่เท่าไหร่ แต่เขาดูแบบไม่ค่อยสนใจเราอันเนี้ยเขาไปแล้วไปรับไม่กลับมานะคะ แล้วก็คนไหนที่แบบยังมีการคุยอยู่แบบว่าเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเนี้ยคนเนี้ยมีโอกาสที่จะแบบว่าหายไปสูงมากเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนตัวเขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีความแบบ คิดถึงคุณมากเลยส่วนใหญ่ที่เขานึกถึงก็คือพวกแบบรูปลักษณ์ของคุณนะคะ คุณลองเก็บไปคิดดูนะว่าคนแบบเนี้ยคุณจะยังคิดถึงหรือว่าจะยังรอไหมนะคะสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถกดไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะก็จะมีทั้งดูดวงแบบยิปซีโหราศาสตร์นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ตรงนี้ก็คิวค่อนข้างว่างนะคะ